สวัสดีครับผม กลับมาพ้อกันอีกแล้วครับกับผมทิดชัยเนาะครับพี่น้อง เขาป้าเฮ็ดได้เก่าแล้วครับมื้อน่ะ มื้อนี้เขาได้มาแต่เช้าแน่ครับพี่น้อง มาแต่เช้าก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งหรอกครับ ฝนตกลิ้นบ่เซาครับพี่น้อง เนี่ยครับ เขาก็ได้มาแน่เนาะครับฝนมันตกพอดีฝนหยุดตกก็เลยได้ เปิดกล้องถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับสิเริ่มถ่ายแล้วครับบัดน่ะ แต่เห็ดมันก็จาก คิดว่าห้างกับว่าบ่แม่นห้างหรอกครับก็ได้เรื่อยๆอยู่ครับเอามาหมายใหม่ครับมื้อน่ะ มาหมาย สะพานหินเปียครับ ก็บ่ค่อยรู้โคกปานใดเนาะครับ ก็จังใดไปรุ่นไปเบิ่งนำกันเนาะครับพี่น้องสิโซกสิหมานส่ำใดครับไปครับ ทักทายพี่น้องย่างออกมานะครับ เรื่องไตไก่ครับพี่น้อง สามสี่อันแข็งดีครับ ดอกงามอยู่
เตาอยู่ที่ย่างไว้แค่กัน
ผึ่งซาดครับ บ้าวบัดก็พ่อผึ่งซาดครับจุ่มกันอยู่ครับพุ่นน่ะเขาได้ดอกเนื้อเหมือนกันครับ อยู่นี่ตั้งสี่ดอก อืมดอกกำลังงามครับหวานอยู่ขั้นรุ่นเนี่ยครับพี่น้อง กำลังหวานนะครับ อืม ก็ทาอยู่ ไปไปรุ่นต่อครับพี่น้อง อืมดอกนี้จากบานเนี่ยครับ ลูกหยูครับแดกแดงจ้อยไว้เลย สองดอกครับพี่น้อง อีกดอกหนึ่ง เลี้ยงน้อยครับ อ๋อติดหักติด แค่นี้ครับฝนเสาให้ วานฝนชีบเสา ลิ้นแทงแทะแทงแสะอยู่ครับ ไข่ละงูกครับ ละงูกขาวสามไข่อยู่ใกล้กันนี่ครับ อีกสองไข่อยู่นี่ครับ ไปเลยครับ จุ่มหนึง มุ้ยหมูมุ้ยพวกศิลปินเดียว ผึ่งซาดครับเอาได้อู้หน่อยเบิ่งก่อน อู้ได้อยู่ครับ ดอกนึงครับอยู่ใกล้กันนี่แหละ ผึ่งตองครับ โอ้เกิดเกิดดอกเดียวนะครับ เกิดคลองเกิดคือ งูเลียงครับ บ้านมีดอกเดียวบ่แม่น เจ้าของบ่เห็น อยู่ใกล้ๆกันแหละครับว่างั้น ไล่ๆกันนะครับ จุ่มนึงครับ ลูกเลี้ยง ดอกบานครับ ผึ่งเหลืองครับดอกนี้ แข็งดีอยู่ครับ อืมไข่ละงูกไข่นี่ไหมครับ ทูทู งี้คักงี้เนี่ยแท้ ปืด ครับ เต็มฝ่ามือจูรูเลย สามไข่อยู่ข้างหลังนะครับ เจ็บมันเหยียบเมื่อกี้นี่ใบหญ้าปก ใบตองปก งามครับ งูกอีกดอกนึงครับ โอ้ย เจ็บมันหัก เห็ดผึ่งเข่าครับ ดอกนี้ครับจะประทันเข่าดอก นี่ดอกนี้ อุ้ยหมด อู้ดอกนี้เถ่าแล้วครับบ่ได้แล้ว งูกเลี้ยงครับ เมื่อกี้พ่อเห็ดผึ่งเข่ามูนึงครับอู้ เสียดายเลยเอาบ่ได้มันเน่าครับ งูก แข็งดีนะครับดอกนี้ ผึ่งซาดอีกดอกนึงครับ จุ่มนึง ผึ้งสาดอีกดอกหนึง ผึ้งสาดสองดอกครับ อุดยุงครับ นกยุงอีกครับ นกยุงอีกดอกหนึงครับ ผึ้งเลี้ยงครับ นกยุงดอกหนึงครับว่าดอกหน่อยว้ายเอาบ่ได้ซ้ำครับ <laughs> แดงแดงเอาทิมครับ นกยุงเขียวครับ อีกดอกครับ ผึ้งเข่าครับ อีกดอกหนึงครับ ผึ้งไข่ครับ หอดรถเขาแล้วเหรอครับบัดนี้ มาเบิ่งผลงานการเก็บเห็ดของเขาเนาะครับพี่น้องมื้อน่ะ นี่ครับหมายไหมครับหมายสะพานหินครับ เพิ่งมามื้อแรกแหละครับมื้อน่ะ ก็บ่ค่อยฮู้จะโคกปานใดเนาะครับ แล่นแต่น้ำก้นหมู่ครับ เก็บเห็ดแหน่ท้ายไปแน่แหละครับพี่น้อง นี่ครับก็ใส่ท้ายมาก็เป็นเห็ดผึ้งนกยุงเนาะครับ แล้วโง่เขาก็ได้หลายเนี่ยครับ ตุ่มใหญ่ๆครับพี่น้อง ตุ่มใหญ่ดีอยู่ ก็พอถือว่าได้อยู่แหละครับเดี๋ยวเขาบ่ฮู้จะโคกเก็บปลาเนาะครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็มีความหมายฝากพี่ฝากน้องตัวนี้แหละครับ เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ช่องทิดชัยนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ พี่น้อง ท้ายคลิปนี้ก็มืออย่างครับพี่น้องก็ขอให้พี่ให้น้องอยู่ดีมีแฮง ร่ำร่ำรวยๆสุขผู้สุขคนเนาะครับพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ